ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง เราได้วิเคราะห์กายของเราวิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสียนะ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งนั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องประนมมือ อันนี้เป็นเรื่องของเราทุกคนที่จะต้องพิจารณาตัวเรา มันพร่ำสอนตัวเราเจริญสติจนกลายเป็นมหาสติกลายเป็นมหาปัญญา ไปพร่ำสอนใจไม่ให้ใจเกิดเป็นทาสของกิเลสไม่ให้ใจ ส่งออกไปภายนอกรู้จักอบรมใจรู้จักลักษณะของใจรู้จักลักษณะของความว่าง รู้จักลักษณะของความปกติความสงบใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ปกติเป็นอย่างไร ใจที่วางว่างจากความนึกคิดปรุงแต่งเป็นอย่างไรใจที่คลายจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นอย่างไร เราต้องศึกษาค้นคว้า ส่วนใจนั้น มีอานิสงส์มาก่อนมีศรัทธามาก่อนฝักใฝ่ในการทำบุญฝักใฝ่ในการให้ทานแต่การเกิดของเขามีอยู่ เรามาดับความเกิดมาคลายความหลง ก่อนที่จะถึงตรงจุดนี้ได้เราก็ต้องมาเจริญสติให้ต่อเนื่อง ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ชี้เหตุชี้ผลให้ใจมองเห็นความเป็นจริงได้นั่นแหละ เขาถึงจะมองเห็นทางทะลุปุโปร่ง ว่าจะดำเนินชีวิตของเราไปยังไงมายังไงสติปัญญาของเราต้องเร็วไวแหลมคมทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ปัญญาต้องเร็วไวแหลมคมไม่ใช่ว่าปัญญาเฉโกปัญญากิเลส ต้องเป็นปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงใจเกิดกิเลสเมื่อไหร่แล้วก็พยายามละพยายามดับไปทำเอา ถ้าเราไม่ฝึกตัวเราไม่มีใครจะฝึกตัวเราให้ได้เลยอย่าไปเที่ยวให้คนโน้น เขาฝึกให้คนนี้เขาฝึกให้ ถ้าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาฝึกให้ไม่มีประโยชน์เดินไม่ถึงจุดหมาย เราต้องพยายามเขี่ยวเข็นตัวเราขณะนี้เรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือไม่ เรามีความเสียสละเพียงพอหรือเปล่าเรามีความเสียสละมีขันติมีความอดทน รู้จักสร้างตบะสร้างบารมีอะไรขาดตกบกพร่องรีบแก้ไข ไม่ว่าทางสมมุติไม่ว่าทางด้านจิตใจไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนอยู่ในสถานที่ใด เราก็ต้องพยายามให้รู้ใจแก้ใจ นี่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะไรขาดตกบกพร่องเราก็รีบทำอย่างนี้แหละจะเป็นบุคคลที่เข้าถึงฝั่งได้เร็วได้ไวไม่ไกลเกินเอื้อมอยู่ที่กายที่ใจของเราสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันคอยไปศึกษาต่อเอา